ของห้วยตึงเฒ่ามณฑลทหารบกที่33มอบให้ห้วยตึงเฒ่ายังไง เนาะ มอบให้ห้วยตึงเฒ่าไงพื้นที่รอบแม่แรม103
ได้ไหม เอาจอมันไม่ออกแล้วตอนเนี้ยไปกลับ
ทราบเราจะให้โดรนขึ้นบินเพื่อตรวจพื้นที่ตามพิกัดดังกล่าวนะครับ
ไปไวมาก
ถ้าภาครัฐหรือภาคเอกชนอยากให้เรา เป็นดิน
นี่มาแล้วเนอะ เกี่ยวกับไฟป่าเขาจะบินกี่รอบ เกี่ยว บอก วนรอบๆเรื่อยๆ ขีดไฟแช็ก บุหรี่นะครับ
ไม่เจอไม้ขีดครับ ไม่เจออุปกรณ์ที่จุดไฟป่า
เพื่อบันทึกประจำวันเนาะช่วงนี้เป็นช่วงมาตรการของกองทัพของจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
เพราะว่าที่บ้านต้องมี
เนาะ